เรากันไกรเราโอเคตั้งแล้วก็ผมตรงแล้วก็ผมเนี่ยเอาไว้ให้ลูกค้าจะดู ว่า
แต่ตอนครับ
ตรงตรงตัวนี้มันได้
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงโครงการนะครับที่ให้บริการตัดผมฟรีนะครับสวัสดิการโดยสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับก็โครงการนี้นะครับก็เป็นการรวมกันระหว่าง ผมนะครับอาจารย์วอลเปเปอร์นะครับเจ้าของสถาบันวอลเปเปอร์ คัทอคาเดมี่นะครับอยู่ซอยมังกรเทพารักษ์นะครับร่วมกับท่านผู้กำกับแล้วก็สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ ตั้งจุดให้บริการตัดผมฟรีกับพี่ๆตำรวจนะครับแล้วก็ประชาชนที่มาติดต่อราชการที่นี่นะครับหรือว่าประชาชนที่เดินผ่านไปมานะครับก็สามารถมาใช้บริการฟรีได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับก็เป็นการช่วย ลดภาระนะครับค่าครองชีพนะครับให้กับประชาชนนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง ทางสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับกับอาจารย์วอลเปเปอร์ครับผมเวลาที่มาให้บริการนะครับก็จะเป็นเวลา สิบโมงนะครับถึงบ่ายสามทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทุกอาทิตย์เลยนะครับก็จะเจอกันที่นี่ สิบโมงถึงบ่ายสามมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าทีมช่างก็จะมาเตรียมตัวกันตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับคอยให้บริการอยู่ที่นี่นะครับทุกสัปดาห์ครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ